สยามนี้มีเรื่องเล่ายังคงอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับในรั้วในวังนะครับ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งในตอนนี้จะนำเสนอเรื่องราวของพระนางเจ้าในรัชกาลที่ 6 ครับ อย่างที่ทางช่องได้เล่าไว้ในครั้งก่อนว่าวาสนาของคนเป็นเรื่องที่หยั่งกันไม่ได้ พระนางเจ้าท่านนี้ก็เช่นกัน ที่ไม่ได้ถูกวางองค์เอาไว้แต่แรกในตำแหน่งของพระนางเจ้า แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าวาสนาเป็นเรื่องที่โยงใยกับบุญกุศลที่มีมาแต่ในอดีตมาครับ เรื่องนี้ทางช่องพร้อมเล่าให้ฟังแล้วครับ ซึ่งถ้าหากข้อมูลขาดหายอันเนื่องมาจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามในคลิปยาวด้วยนะครับ เพราะจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอกับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1123 พระนางเจ้าสุวัทนา พระนางเจ้าสุวัทนาวรราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เป็นธิดาของพญาอภัยภูเบศรเลื่อมอภัยวงศ์กับเล็กบุญนาค เดิมทีได้รับพระราชทานนามว่าสุวัฒนา และเข้ามารับราชการในตำแหน่งเจ้าจอมสุวัฒนา ภายหลังได้รับการสถาปนาเป็นพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี พระนางเจ้าสุวัฒนาได้ประสูติพระราชธิดาเพียงองค์เดียวในรัชกาลที่ 6 คือ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี หลังจากการประสูติพระราชธิดาได้เพียง1วันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตทำให้พระนางเจ้าสุวัฒนาและพระราชธิดาต้องเสด็จไปประทับยังสหราชอาณาจักรนานกว่า 20 ปี ก่อนจะเสด็จนิวัตประเทศไทยและประทับเป็นการถาวรที่วังรื่นฤดี ตั้งแต่พ.ศ. 2502 พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2528 ด้วยพระอาการแทรกซ้อนเกี่ยวกับพระปอดณโรงพยาบาลศิริราชสิริพระชันษา 79 ปี หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับสยามประเทศ ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ